สวัสดีกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญฮาวิล่าเนาะกับเกม NewMiniBattle นะครับวันนี้ผมก็จะมาขาย ไอ ดี นะครับพลัง หนึ่ง ล้านกว่าๆนะครับผมนะในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย คุ้มหรือเปล่านะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าคุ้มมากนะครับผมนะโอ้โหคือแบบอะไรวะพลังล้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมแล้วมีเกือบทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ โอเคนะครับอย่างแรกก็คือที่ดีที่สุดในตอนนี้ เวลาที่เราจะเช็คอีเมลใน ไอ ดี เนี่ยนะครับของคนอื่นๆที่เขาจะขายให้เราเนี่ยเราต้องกดที่ตัวละครซ้ายมือสุดบนสุดอย่างนี้นะครับแล้วมันจะมีคำว่าผูกเมลนะครับ ไอ ดี นี้เนี่ยนอกจากจะไม่มีอีเมลแล้วเนี่ยนะครับยังล็อกอิน ไอ ดี อีกนะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ซื้อไปนะครับเปลี่ยน ไอ ดี แล้วผูกเมลได้เลยนะครับผมนะไม่มีใครที่จะสามารถดึงคืนได้นะครับผมนะ แต่เวลาที่เราไปซื้อ ไอ ดี อื่นแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับเราอาจจะไม่ได้ทันเห็นนะครับว่าเขาผูกเมลหรือเปล่านะครับถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ยเห็นว่าราคามันถูก เรากลับถูกดึง ไอ ดี จากทางอีเมลนะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ แต่ว่าถ้ามันผูกเมลนะครับมันก็จะอาจจะมีแบบพวกที่แบบว่าสร้างเมลมั่วด้วยก็มีนะครับแบบว่าสร้างมาแบบ ตอนที่สมัครแบบไม่รู้อย่างเงี้ยแล้วใส่เมลมั่วเข้ามาอย่างเงี้ยซึ่งเมลมันใช้งานไม่ได้แต่ว่าถ้าไปกดคำว่าลืมหรือว่าส่งรหัสผ่านทางอีเมลตอนล็อบบี้เกมนะครับมันก็จะ มันก็จะรีรหัสไปทางเมลนั้นซึ่งมันก็รีไปมั่วๆนั่นแหละแต่ว่ามันก็จะเข้า ไอ ดี เกมไม่ได้นะครับทำให้ผิดเพี้ยนในส่วนของตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับโอเคเนาะอันนี้คือคือข้อดีนะครับของ ไอ ดี นี้แล้วนะอ่าโอเคนะครับต่อมาเนาะเรามาดูในตัวละครนะครับว่ามีอะไรบ้าง ในตัวละครก็จะมีปีกมีแหวนแต่งงานนะครับ มีสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงโอ้สัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงเอสเสือน้ำแข็งซึ่งสามารถเป่า อ่าน้ำแข็งได้แล้วก็ล้างสถานะได้นะครับ ในส่วนการแต่งงานเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ถามเจ้าตัวนะครับว่าเขาแต่งอยู่กับใครเนาะเพื่อนๆก็สามารถไปยกเลิกแหวนแต่งงานได้นะครับแต่อาจจะเสียค่าพลังนิดหน่อยนะฮะแต่ก็อาจจะเยอะอยู่นะเพราะว่าแหวนเนี่ยเลเวลสิบแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราแต่งใหม่แล้วเราก็มาทำ quest เวลแหวนใหม่เนี่ยผมว่าก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะก็แป๊บเดียวแหละช่วงนี้กิจกรรมก็เยอะก็เพียบนะครับ แล้วเราก็สามารถหาของที่มาอัพแหวนเองได้อยู่แล้วนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งคู่แต่งงานของเรานะเออ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับมีเครื่องประดับอยู่สามชิ้นนะครับเป็นของโอมตะเนาะซึ่งผมว่าคุ้มมากอ่ะโอ้โหแบบผมนี่ ไอ ดี ตัวน้อยตัวเวลเล็กของผมในเซิร์ฟยี่สิบเก้านี่ผมยังไม่มีไม่มีเลยนะมีแค่ชิ้นหนึ่งเอง <laughs> นะครับผมลูกแก้วก็เป็นเวลเจ็ดแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอยู่เซิร์ฟยี่สิบเก้านะครับผมนะกิลเลสตาอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมนะ แต่ว่าเขาไม่ให้ไปรีวิวกิลเนาะไม่รู้เหมือนกันนะครับทีแรกผมว่าผมจะรีวิวกิลให้ก่อนนะครับ ก็เขาไม่รีวิวกิลเนาะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มของเราดีกว่านะครับ ตรงนี้อ่าลูกแก้วเวลเจ็ดเนาะมีเครื่องประดับโอมตะเนาะ แล้วก็ชิ้นส่วนนะครับมีเซตไอออนเนาะ มีเซตไอออนนะครับปึ๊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 บอ่ามีเซตบูมแมลงนะครับปึ๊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 บนรกยังขาดอีกนะครับผมนรกยังขาดอ่าหมอสนาม ปึ๊บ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  อ่าโอเคผมดูแค่นี้ผมรู้เลยนะครับว่ามีอยู่สองเซตนะครับผมก็คืออ่าเซตไอออนนะครับผมแล้วก็ บูมแมลงนะครับที่ครบเซตอยู่สองอันซึ่งบูมแมลงเนี่ยเป็นเซตที่โอ้ดีนะครับผมนะถือว่ามีสองเซตนี่ผมว่าโอเคนะ แล้วก็ถ้าเราปั้นอีกเรามีเซตนรกมีเซตอ่าค้อนค้อนเมื่อกี้น่าจะมีนะเดี๋ยวดูก่อนว่าครบหรือเปล่านะครับเซตศรัทธาเนาะเดี๋ยวลองกดใส่ดูนะครับ อ๋อยังไม่ครบนะครับขาดหนึ่งชิ้นเองนะครับไม่เป็นไรเนาะผมว่าใช้ไอออนไปก่อนดีแล้วนะครับ ผมว่าไอออนเนี่ยโกงสุดแล้วนะครับแต่ว่าหลังๆมาก็ต้องเปลี่ยนเป็นใช้บูมแมลงเนาะแบบมันติดคีดีอยู่นะนะครับพวกนรกพวกบูมแมลงนะครับโอเคเนาะในราคานี้ผมว่าใช้แค่นี้ก่อนก็น่าโอเคนะครับ ต่อมานะครับมีอะไรอีกบ้างอาวุธนะครับผมอือหือ เอส สิบสาม สิบสาม สิบสามนะครับผมบอกเลยว่า สุดยอด ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมนะเนี่ยโอ้โหเล่นได้แบบว่ามีดาบด้วยนะครับดาบก็เอาไว้แก้ในด่านเนาะด่านที่ห้าเมืองน้องฟ้าได้นะครับ ธาตุสามเออลืมบอกไปสังเกตดูดีๆนะครับธาตุสามนะครับผมนะ โอเคอ่ามีอะไรอีกนะครับผมต้องไล่ไปทีละอย่างอะเนาะ อิสริยพรใส่หกอันอ่าโอเคนะครับพอได้นะครับผมนะเราต้องไปสังเคราะห์อีกเพื่อทำพลังให้มันเยอะขึ้นเราถึงจะใส่อิสริยพรได้อีกนะครับในส่วนของตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้อธิบายให้ใครนะแล้วก็ยังไม่ได้ลงคลิปเรื่องอิสริยพรด้วยนะฮะซึ่งผมก็อาจจะยังไม่เข้าใจในตัวมันดีพอนะฮะแต่ว่าก็สังเคราะห์เรื่อยๆผมก็ใส่ได้เองนะ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับปีกนะครับผมมีปีกแห่งความตายนะครับแล้วก็ปีกแห่งทะเลเนาะโอ้โหมีทั้งสองปีกเลยอ่ะ คือเป็นปีกเพิ่ม เอส พี ทั้งคู่นะครับแต่ว่าถ้าเราได้ปีกอันไหนมา ถ้าอัพแล้วมัน เอส พี เยอะสุดนะครับหรือว่า มันทำให้พลังเราเพิ่มขึ้นมากกว่าเราก็ใส่ปีกตรงนั้นได้นะครับมันไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ามันเพิ่ม เอส พี อยู่แล้วนะครับทั้งสองปีกเนาะ อือหือของก็ใช้ได้นะครับ ผมว่าเติมเองนี่หมดหลายพันอะเอาจริง ตัวผมเองก็หมดไปเยอะอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามากดกันที่ตรงนี้ก่อนนะครับ อยากเห็นวิญญาณแมทเทียนะครับวิญญาณแมทเทียก็โอ้โหใส่ใช้ได้นะครับพอได้พอได้ เราต้องอวยพรอาวุธอีกนะครับเราอวยพรอาวุธแล้วก็ใส่วิญญาณแมทเทียพลังเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ มีอะไรอีกนะครับสัตว์เลี้ยงนะครับอือหือ เอส หก เจ็ด แปด แปดตัวนะครับผมนะสัตว์ A นี่เราสลายทิ้งเอาลูกแก้วอย่างเดียวพอนะครับตรงนี้ผมจะไม่อัพจะไม่ยุ่งนะครับเพราะว่าให้เพื่อนๆไปทำเองเนาะตัวนี้มันก็อัพชั่นอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับอัพชั่นมาถึงสีม่วงแล้วนะโอ้โห ก็ใช้ได้นะครับ พลังขึ้นแสนห้าเลยอะแค่สัตว์เลี้ยงนะครับผม เราต้องอัพอีกนะครับ ไปถึงชั้นสีส้มนะครับ มันก็จะเพิ่มพลังต่อเนาะ สัตว์ขี่ ปึ๊บ อ่า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มีเจ้าชื่อชื่อ เดี๋ยวเรารอกิจกรรมก็ค่อยแลกก็ได้นะครับ สัตว์ขี่ เพราะไม่ค่อยเห็นใครขี่กันนะครับ มันก็ไม่สำคัญสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็อาจจะสำคัญในการลงบันไดฟ้านิดหน่อยนะฮะ เวลาที่เขาขี่ไปนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าขี่ไปเพราะอะไรนะ จำจำไม่ได้เดี๋ยวนะ คิดก่อน น่าจะขี่ไปเอาอะไร มันช่วยฟื้นความโกรธหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ เออ อย่ามั่วเลยแล้วกัน เออ โอเค นะครับผม ผมก็ไม่ค่อยขี่ลงไปนะ เวลาตายมันก็ตายกับเราสงสารมันนะครับ <laughs> เรามาดูของรูนนะครับ รูนก็จะมี โอ้โห รูนส้ม รูนแดงนะครับ โอ้โห รูนส้ม แจ๋วแจ๋วเลย นี่รูนม่วงนี่ครับ ม่วงฟ้า เนี่ยที่ผมบอกว่ายังไม่ได้อัพ เนี่ยมันมีตรงนี้อีกนะครับ เนี่ยเห็นปะมันทำให้พลังเราเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราอัพตรงนี้นะครับ อันนี้ผมอัพได้นะไม่เป็นไร เห็นไหมครับ พลังยังสามารถขึ้นได้อีกนะครับผม คือแบบว่า มันเป็นค่า status ในสมุดรูนนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องใช้ลูกแก้วรูนเนาะมาอัพ ผมเรียกลูกแก้วตรงนี้ว่าเป็นลูกแก้วรูนแล้วกันนะครับ เพราะมันจะได้เข้าใจง่ายๆนะ นี่นะครับ อ่าเน็ตเสียแล้วครับผมจังหวะนี้ต้องรอหน่อยนะฮะ อ่ามาแล้ว นี่กดใส่นี่นี่นะครับ พลังขึ้นไปดิอืมมันเขี้ยวนะครับผมนะ จริงๆแล้ว ตัวนี้ก็ถือว่าแบบ โอ้เติมเองก็คิดดูแล้วกันนะครับ ผมเห็นเลเวลน้อยเนี่ยเลเวลสี่สิบกว่าสามสิบกว่านี่ฮอตกันจังเลยนะฮอตเติมนะครับผมนะหมดกันไปโอ้โหสองสามพันเลยครับผม แม่ โอเคนะครับผมนะก็มีอะไรอีกเนาะที่ยังไม่ได้กดดูนะครับ เพื่อนๆพี่น้องอยากจะเห็นอะไรอีกเนาะ ก็เนาะสัตว์ขี่รูนสัตว์เลี้ยงตัวละครไล่เห็นไปหมดแล้วนะครับในกระเป๋าอ่าโอเคนะครับอันนี้หุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับมีตัวหมื่นห้าอยู่ด้วยนะครับผมนะ ที่เหลือแล้วก็ต้องหามาใส่นะครับอ่าโอเคนะครับผม ในกระเป๋านะครับไปแบบรวดเร็วหน่อยนะคลิปมันอาจจะยาวนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวอ้าวโห มีอัญมณีอ๋อไม่ใช่นะครับตกใจนึกว่าเพชรมี สามพันเจ็ดร้อย นะครับผมตายห่า <laughs> โอเคนะครับผม เอ่อเพชร อัญมณีเนาะเออไม่ใช่นะครับเขาเรียกว่าคริสตัลเนาะไข่มุกอ่าโอเคเอาไว้อัพเครื่องประดับนะครับ แล้วก็มีวิญญาณมาทีเรียนะครับ อันนี้เป็นกล่องอาวุธเนาะเปิดมาก็จะได้อาวุธนั่นแหละครับมันจะสุ่มอาวุธให้เนาะไม่เป็นไรนะครับพวกนี้เนาะสามารถเปิดได้หินอวยพรนะครับเปิดได้ก็อยู่ใน อ่าการอัพอวยพรเนาะยุทธภัณฑ์นะครับเนี่ยนี่ครับมีเนาะมีนะครับ นี่เป็นการหลอมนะครับนี่หินหลอมธาตุนะครับ เปิดให้ดูได้นะครับนี่เป็นก็เป็นกล่อง อี พี เนาะเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับนี่นะครับ นี่เป็นถุงอัญมณีเนาะเป็นถุงลูกแก้วนะครับพวกนี้เราก็ต้องเปิดนะเปิดแล้วก็ไปสังเคราะห์ลูกแก้วนะครับพลังมันจะได้ขึ้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องอาวุธอ่าสุดยอดนะครับเวลาที่เราเปิดเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกนะครับอาวุธ เอาไม่ใช่นี่หว่าอ๋ออันนี้คือเปิดแล้วก็ได้รับเหมือนกันนะครับเป็นกล่องอาวุธ เป็นกล่องอาวุธชั้นเติมอ่ะเออประมาณนั้นแหละถ้าเราเปิดมันก็จะแตกต่างกับกล่องอาวุธสีม่วงอันเมื่อกี้นิดหน่อยนะฮะเนี่ย มันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่แตกต่างอะนะมันก็ให้มาเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะแยกทำไมอะนะ อันนี้เป็นกล่องเครื่องประดับมังกรนะครับถ้าเรากดเปิดนะครับก็อาจจะสุ่มให้หรือว่าให้เราเลือกได้นะนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ในตัวละครเนี้ยไปทำอะไรมานะครับ โอเคเนาะก็ลองไปเปิดกันดูได้อันนี้ก็เป็นชุดอาวุธนะครับอันนี้เปิดมาอาจจะได้อ่า เศษอาวุธนะครับที่ให้เราเลือกนะครับว่าเราเนี่ยจะเอาของอะไรเนาะ นี่เป็นชุดอาวุธเสริมเนาะเหมือนเดิมนะครับ กล่องวิญญาณอันนี้เป็นกล่องวิญญาณอ่าเปิดเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับมันจะให้เราเลือกนะครับเป็นเกี่ยวกับการอ่า ทำวิญญาณมาเทเรียนะครับไม่ว่าจะเป็นการสลายหรือว่าการสังเคราะห์อะไรต่างๆนะครับ กล่องรหัสชิ้นส่วนเอ้ยกล่องรหัสผ่านนะครับไม่ใช่กล่องรหัสชิ้นส่วนเออ กล่องรหัสผ่านก็มีอยู่เยอะนะครับมีกล่อง แอล ดี ด้วยเนาะอุ้ยอันนี้เป็นของดาบยุติธรรมนะครับเป็นถ้าเราเปิดเนาะก็ จะเป็นชิ้นส่วนของดาบ Excalibur นะครับไม่ใช่ดาบยุติธรรมนะ กล่อง รหัสผ่านพิทักษ์ยุติธรรมเนี่ยก็คือของดาบ Excalibur นั่นแหละนะครับ อันนี้ก็กล่องรหัสผ่าน แอล ดี เนาะอาจจะได้มันจะสุ่มให้นะครับว่าเราจะได้ชิ้นส่วนเสร็จเสร็จชิ้นส่วนของอะไรมามาอัพนะครับ มีบัตรเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อยนะครับสองบัตรนะครับผม ไม่จำเป็นต้องใช้เพชรเนาะ นี่ลูกแก้วรูนที่ผมว่านะครับ มีลูกเต๋าด้วยเนาะอันนี้ตั๋วลง สัตว์นะครับ คิดตันนี่ก็ยังไม่ได้สลายนะเนี่ยอยู่ในนี้มันเห็นหมดนะครับ มีหินใหม่ด้วยนะครับหินใหม่พวกนี้ก็เอาไว้อัพยุทธภัณฑ์ตอนเราบวกถึงสิบห้านะครับมันก็จะมีให้เราไปอัพ status ในตรงนั้นเนาะโดยการใช้หินเนี่ยอัพนะครับผม หลายๆคนก็ถามมาเนาะบางคนก็ไม่เข้าใจนะครับนี่นะครับ การที่เราสลายเนี่ยก็สลายไปเลยนะครับมันก็จะได้ของมาตามนี้เนาะเนี่ยแล้วเราก็เลือกนะครับที่เราจะจะชุบมาใช้เนาะ ก็มีลูกแก้วนี่ผมชอบชุบลูกแก้วรูนนะครับแล้วก็รูนส้มอะไรพวกนี้ถ้ามันออกมานะ โอเคเนาะ ก็มีอะไรก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมนะ เพราะว่าเฟซผมเนี่ยมีเฟซเดียวนะครับสามารถติดต่อผมได้ทางเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีทางที่อื่นนะนะครับผมนะต้องบอกว่า ไอ ดี เนี่ย ไอ ดี นี้นะครับล็อกอินทาง ไอ ดี แถมผูกเมลได้ด้วยนะครับผมราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย พลังหนึ่งล้านนะครับผมนะล้านกว่านะครับผมนะยังสามารถเพิ่มพลังได้อีกนะครับถ้าหากว่าเรามากดอัพอะไรต่างๆนานาเพิ่มนะครับผมนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกับตัวละครนี้ไว้กับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมนะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมด้วยนะครับผมนะผมก็จะลงคลิปทุกวันนะครับทั้งสอนทั้งเล่นเนาะทั้งอธิบายนะครับผมนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายสวัสดีครับผม